แต่งตัวมาดแมนหุ่นบ้านดาราก็เออเอาละใครอยากโก้นะคะต้องนี่เลยกางเกงคาโก้รุ่นแฮงเอาขนขบวนทัพมาให้เลือกกันถึงสิบสี บอกเลยว่ารุ่นนี้คือดีมากใส่ไปเที่ยวก็ได้ ใส่ไปทำงานก็ดี อย่างคุ้มมาครับนั้นๆ
เริ่มกันที่สีดำดุดันไม่เกรงใจใคร ทรงสวยจัดๆเลยครับพี่น้องครับ
และสีต่อมาสีกรมแบบนี้เลยจ้า เราใช้ผ้าโรมานอฟของโรงงานของเรานะจ๊ะ และนี่คือสีเทาดำกับสีเทาเคอรี่ สีใกล้เคียงกันมาก อันนี้เทียบกันให้แบบชัดๆไปเลยจ้า และอีกหนึ่งเทานะคะ คือสีเทา silver สะอาดสวยสุดๆ ไปกันต่อกับสีเขียวขี้ม้า คาโก้วินเทจหกกระเป๋านะคะ เย็บย้ำตะเข็บแบบจึ้งๆ สวยมาก ไปกันต่อค่ะอย่าเหนื่อยค่ะกับสีครีมครีมไข่ๆกันบ้างนะคะ เริ่มด้วยสีเบจเลย เป็นผ้าโรมานอฟไม่บางไม่หนาเกินไปนะคะ ระบายอากาศดีมาก ถ้าสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นสีโอวัลตินแบบนี้เลยจ้า หูเข็มขัดของเรานะคะ เย็บย้ำให้บอกเลยว่าแข็งแรงแน่นอนจ้า และนี่คือสีคาปูชิโน่ รุ่นนี้นะคะจะเป็นคาโก้ขากระบอกเล็กนะคะ เท่มากๆอ่ะ ใส่ทำงานคือเฟี้ยว และสีสุดท้ายของเราก็คือสีน้ำเงิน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  สีจี๊ดแบบนี้นะคะ แต่สีไม่ตกนะจ๊ะหนุ่มๆ กางเกงมีตั้งแต่ไซส์ เอส เอส ถึง ห้า เอ็กซ์ แอล รอบเอว ยี่สิบหก ถึง สี่สิบแปด นิ้ว และขอย้ำว่าอย่าซื้อเผื่อไซส์เด็ดขาด เพราะฉะนั้นอย่าได้กางเกงทำงาน ต้องใส่ Workwear นะคะ